มีข่าวดีของคนที่ใช้น้ำมันดีเซลนะครับวันนี้ครม.ไฟเขียวแล้วกับการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลหนึ่งบาทเริ่ม ยี่สิบ มกราคมนี้ก็เพื่อจะตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละ สามสิบ บาทเป็นเวลา สาม เดือนครับ มติดังกล่าวมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมจนถึง สิบเก้า เมษายนนี้รวมระยะเวลา สาม เดือนส่งผลให้ราคาดีเซลจะไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าสิ่งที่รัฐบาลพยายามทำคือการใช้กลไกช่วยเหลือเบื้องต้นซึ่งรัฐบาลปรับลดราคาครั้งที่แล้ว สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรครั้งนี้ลดราคา หนึ่ง บาทยืนยันว่าเป็นไปตามกลไกการปรับโครงสร้างราคาพลังงานเพื่อให้เกิดความยั่งยืนโดยไม่เป็นภาระงบประมาณในระยะยาวและต้องดูเทรนด์ราคาตลาดโลกด้วย ส่วนถ้าเกิดครบ สาม เดือนแล้วเดี๋ยวจะประเมินอีกครั้งนะครับตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าจะขยายเวลาออกไปอีกหรือไม่ และย้ำว่าไม่มีนโยบายให้ตรึงราคาดีเซลอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ คาดว่ามติครั้งนี้จะทำให้รัฐสูญเสียรายได้ราว หกพัน ล้านบาท ส่วนน้ำมันเบนซินที่หลายคนกังวลกันว่าจะแพงขึ้นไหมยังไม่ได้มีการพิจารณาในขณะนี้ครับ